ห้ามพลาด สี่ถึงหก ตุลาคมนี้ การแสดงแสงสีเสียงสื่อผสมประกอบม่านน้ำ พลุรักโลก Light and Sound ที่บอกเล่าเรื่องราวความเป็นมางานประเพณีไหลเรือไฟนครพนมหนึ่งเดียวในโลก จัดขึ้นบริเวณริมโขงหน้าวัดโพสี การจัดงานประเพณีไหลเรือไฟนครพนม ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นการยกระดับเทศกาลเรือไฟไทย สู่เรือไฟโลก มหกรรมไหลเรือไฟโลก ระหว่างวันเสาร์ที่ ยี่สิบเจ็ด กันยายน ถึงวันพุธที่ แปด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เพื่อสืบสานประเพณีวัฒนธรรมท้องถิ่นอันดีงามให้คงอยู่สืบไป และดึงดูดนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างประเทศ ให้มาเที่ยวชมวัฒนธรรม ประเพณีที่เป็นเอกลักษณ์อันเก่าแก่ล้ำค่าของจังหวัดนครพนม